วันนี้ Verykae พามาที่ชินจูกุเอาเลทสาขาปิ่นเกล้าค่ะ อยู่ใกล้กับพาต้าปิ่นเกล้าเลยนะคะทุกคน เป็นงานเสื้อผ้ามือสองญี่ปุ่นเกาหลีค่ะ ขีดละ 35 บาทเท่านั้นค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ที่นี่มี 3 ชั้นด้วยกันค่ะทุกคน
สำหรับการเดินทางนะคะง่ายมากๆเลยค่ะ ลงที่ MRT บางยี่ขันทางออกที่ 4 ต่อรถไปที่ห้างพาต้านะคะ แท็กซี่ 30 กว่าบาทค่ะ หรือรถเมล์ก็ได้ค่ะ แล้วเดินมาที่ร้านได้เลย ที่ร้านนะคะ รับแค่เงินสดเท่านั้นนะคะทุกคน เริ่มกันที่ชั้น 1 นะคะ ชั้น 1 จะเป็นพวกเสื้อยืดค่ะ พวกกางเกง กระโปรง หรือเป็นชุดเดรสนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้นะคะ เราจะเจอแบรนด์กี่ตัว ส่วนใหญ่ที่เจอนะจะเป็นพวกงาน Uniqlo นะคะ GU H&M แล้วก็ Zara ค่ะ เดี๋ยวดูกันนะคะว่าเราจะเจออะไรบ้าง เสื้อผ้ามีเยอะมากเลยค่ะ นี่ไง Uniqlo ทุกคนใหม่มากเลยค่ะ ดูอีกตัวว่ามีไหม นี่ก็มีค่ะ ป้ายยังไม่แกะออกเลยนะทุกคน Uniqlo ใหม่มากๆเลยทุกคน นี่ทุกคน ป้ายยังไม่แกะเลยนะคะ เดี๋ยวลองมาดูตรงแท็กเสื้อนะคะ ใหม่มากๆเลย AIRism นะทุกคน มาเริ่มคัดกันต่อค่ะ คัดแบบว่าฉมังไหม <laughs> เมื่อก่อนนะคะ เราอ่ะเป็นแม่ค้ามือสองเปิดกระสอบเองค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ อายุเยอะแล้ว ก็เลยแบบมาเดินเล่นค่ะ เผื่อเจออะไรที่ถูกใจนะคะ
หนูมาจับตัวนี้ได้ปะ
นี่เสื้อตัวนี้ก็สวย
จับตัวนี้แหละ
อ่ะ Uniqlo อีกแล้วทุกคน เห็นไหมว่ามีเยอะมากๆเลยนะคะ ตาดีได้ตาร้ายเสีย อ่ะ ตัวนี้ก็ใช่ ตัวนี้จะเป็นงานผ้าลินินค่ะ งาน Uniqlo ล็อตนี้นะคะ มีเยอะมากๆเลย ของน่าจะเพิ่งเข้านะคะ แล้วก็มีพวกสูท blazer นะคะ ทุกคน งานแบบใหม่มากค่ะ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูชั้น 2 กันนะคะว่ามีอะไร ตรงนี้จะเป็นโซนเสื้อผ้าเด็กนะคะ ส่วนอีกมุมหนึ่งก็เป็นชุดเดรสค่ะ มีให้เลือกหลากหลายนะคะ ถ้าชอบแบบไหนก็เลือกเอา
ถอยไปดิ
นี่ เดรสตัวนี้เป็นสไตล์เกาหลีค่ะ
ถอยไปอีกถอยไปสัก
เราก็พอใส่ได้นะเนี่ย เดี๋ยวเลือกก่อนนะคะทุกคน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแอบเห็นนะ โอ้ใหม่มาก texture ดีมากเลยเนี่ย
ชุดเดรสค่ะเหมือนมือหนึ่งเลยทุกคน
ตะโกนได้เลย
ป้ายห้อย ต้องลองแล้วล่ะ ว่าจะสวยไหม ฮึบฮึบฮึบ
ไป
ไม่ได้ทุกคนอึดอัด
ถอยออกไปหน่อยมันไม่เห็นขา เออ
รับบทเป็นนางแบบนะคะ พอได้ไหม
ไป
ส่วนตากล้องนะคะ บอกว่าชอบชุดนี้ ให้เราซื้อชุดนี้ อ้าว ไงมาลองเองซะงั้น <laughs> ไม่ได้นะ มันชุดของฉัน นี่ มันต้องเป็นของฉันสิ สวยไหมคะทุกคน ตัวนี้เป็นงานแบรนด์ GU เลยนะ โคเรียสุดๆ ชอบมาก ทุกคนเรามาคัดกันต่อค่ะ มา ตรงนี้เป็นโซนเด็กค่ะ นี่ไง H&M แต่เป็นเดรสของเด็กน้อยนะคะ
ของเด็กดูก็รู้
เราใส่ไม่ได้เก็บไว้ โซนเสื้อผ้าเด็กนะคะ แต่ว่าถ้าคนตัวเล็กๆ อย่างเรานะคะ ก็ใส่ได้อยู่ค่ะทุกคน อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นเสื้อเชิ้ต นี่ให้พี่ตังนะคะ 1 ตัว ต่อไปนะคะ ชั้น2ค่ะ แต่เป็นอีกโซนหนึ่ง โซนนี้ก็จะมีเสื้อแล้วก็กางเกงค่ะ
มันคือชุดป้า
กระโปรงนะคะ มีหลากหลายให้เลือกค่ะ แต่ของเรายังไม่ได้นะคะ ตรงนี้ พี่ตังเหมือนจะได้กางเกงค่ะ ตรงนี้นะคะ แต่ของพี่เก๋ยังค่ะ ยังไม่เจออะไร หากใครที่ผ่านมาแถวพาต้าปิ่นเกล้านะคะ ลองแวะมาชมได้นะคะ มาเลือกชมได้เลย ขีดละ 35 บาทนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะ ก็หาเสื้อผ้าที่แบบตัวเล็กๆบางๆ ก็ได้อยู่นะ แต่ถ้าเป็นพวกกางเกง เสื้อกันหนาว เสื้อแขนยาวก็น้ำหนักนะคะ ก็ไม่แพงมากนะอ่ะ 100 200คือถ้าได้แบรนด์ก็คุ้มค่ะทุกคน ต่อไปชั้น3ค่ะ พามาชมชั้น3กันนะคะ ชั้น3นี้จะเป็นพวกเสื้อกันหนาวค่ะ ฮู้ด เสื้อโค้ทค่ะทุกคน ใครที่มีแผนไปเมืองนอกนะคะ แวะมาซื้อมาชมได้นะคะ นี่ Uniqlo อีกแล้ว เป็นแจ็คเก็ตยีนค่ะ เดี๋ยวจะลองสวมให้ดูนะคะ แต่ดูแล้วน้องตัวเล็กไปหน่อยค่ะ สวยนะคะ ไม่มีตำหนิเลยทุกคน
หมุนตัวหมุนตัว
นี่ไงคะ เป็นงานฮูดค่ะ Banana Republic นี่ อันนี้น่าจะ Uniqlo ส่วนตัวนี้ของอะไรอะ แต่ส่วนใหญ่นะคะ ก็เป็นแบรนด์ค่ะ นี่ พวกแจ็คเก็ตนะคะ เสื้อคลุมกันหนาว มีให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ แล้วแต่ว่าสไตล์ใครสไตล์มันเลยทุกคน เท่ๆเยอะเลย เลือกไม่ไหวค่ะ เริ่มเหนื่อยแล้วทุกคน นี่ตัวนี้เป็นงาน มูจิค่ะ นี่ เป็นเสื้อคลุมแบบยาวนะคะ สวยมากๆเลย
ถ้ามีป้ายจะไม่ค่อยมี
นี่ค่ะแต่เราไม่ได้ไปไหนค่ะ เราก็เอาให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนาะว่ามีสไตล์ไหนบ้าง
จะไม่มียีน
ว้าว สีแดงเลยเหรอ
ขอลองได้ไหม
สวยจังเลย ใครที่มีแผนอยากได้เสื้อกันหนาวนะคะ ต้องมาดูเองค่ะ เพราะว่าบางตัวใหม่มากๆเลยนะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราใส่แค่ไม่กี่ครั้งนะคะ ก็คุ้มค่ะ นี่ Uniqlo โอ้โห ตัวนี้ก็สวยค่ะ เท่มากๆเลยค่ะ แล้วก็มีพวก blazer นะคะ อ้าว นายแบบของเรา เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ขอลองหน่อย เท่ระเบิดเลยค่ะ เนี่ย ตรงนี้นะคะ อยู่มุมชั้น2ค่ะ ถ่ายลงมาก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้ มาลองเสื้อกันก่อนนะคะ นี่ไงงาน Uniqlo นะคะ ที่ตอนแรกให้ดูนะคะ ส่วนเชิ้ตแขนสั้นค่ะ ที่พี่เก๋เลือกเอง มาดูกันค่ะ ชุดเดรส 121 บาทนะคะ ส่วนเสื้อนะคะ อยู่ที่ 72 บาทค่ะทุกคน วันนี้ได้แค่ 2 ตัวเอง ใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้เราหน่อย